You show up thirsty, staring.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูอ้อมค่ะ
ครูโรสค่ะ
กลับมาพบกับคุณครูอ้อมและคุณครูรถอีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูนะคะจะพาเด็กมาเรียนรู้ในหน่วย
ขนาดรูปร่างรูปทรงค่ะ
ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ ซึ่งเพลงนั้นนะคะน่ารักมากเลยครูโรสเพลงอะไรคะ
เพลงรูปร่างรูปทรงค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
Indie Song Kids Channel.
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมครูบรรจงให้หนูรู้จัก รูปร่างมันแตกต่างกัน มาช่วยกันจำให้ว่องไว สามเหลี่ยมมีเหลี่ยมสามด้าน สี่เหลี่ยมนั้นมีสี่มุม วงกลมคือรูปกลมกลม วงกลมคือรูปกลมกลมคล้ายลูกบอลที่เราเล่นกัน
Indie Song Kids Channel.
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมครูบรรจงให้หนูรู้จัก เด็กๆหนูช่างน่ารัก มาช่วยกันจำให้ว่องไว สามเหลี่ยมมีเหลี่ยมสามด้าน สี่เหลี่ยมนั้นมีสี่มุม วงกลมคือรูปกลมกลม วงกลมคือรูปกลมกลม คล้ายลูกบอลที่เราเล่นกัน
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับเพลงที่คุณครูอ้อมและคุณครูโรสนำมาฝากเด็กๆในวันนี้ สนุกไหมคะคุณโรส
สนุกมากเลยค่ะครูอ้อม เด็กๆสนุกกันไหมคะ ถ้าสนุกนะคะ อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอและรูปภาพ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะที่เด็กๆทำส่งมาในไลน์กลุ่มห้องนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
You show up thirsty, staring at me like I can.